สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ วันนี้มานำเสนอแนวทางของฝันเป็นจริงนะคะงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด่นสองปัวตัวหน้าปกฝันเป็นจริงงวดนี้ค่ะสี่กับห้าจ้า ตรงนี้ก็จะมีสี่ สาม สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้าค่ะ แนวทางงวดที่แล้วหลุดนะคะหน้าปกให้สี่กับแปดไม่มา อ่า ดูข้างในเล่มก้านทางนี้ฝั่งทางนี้ก่อน อาจารย์ทัศนีชี้ทางรวยงวดนี้สี่กับแปดชุดเด่นบนล่างจ้ะ อาจารย์แก้วเพชร อาจารย์ทัศนีงวดที่แล้วให้เจ็ดกับเก้านะคะเจ็ดมาติดที่หลักร้อยบนเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็หน้านี้ บนสุดเลย สี่ห้าหนึ่งตรงหัวมุมตรงเนี้ย อาจจะซูมให้นิดนึง สี่ห้าหนึ่งจ้า ฝันเป็นจริง สี่ห้าหนึ่งค่ะงวดที่แล้วให้ศูนย์หนึ่งเก้า ติดที่ศูนย์นะคะ ศูนย์มาติดที่บนด้วยนะสามตัวในปกของเขา อ่า ตรงนี้ พิเศษชุดสามตัวแปดเก้าสามงวดนี้ ต่อไปหน้าที่สี่ ที่ห้าค่ะหน้าที่สี่หน้าที่ห้าเปิดให้เต็มหมดเลยซะว่า ประมาณนี้นะคะฝันเป็นจริงหลายหน้ามากส่วนใหญ่มีแต่ตัวเลขนะ แอดที่บางทีแอดก็ แต่ว่าเลขเด่นๆเขาก็เข้าดีอยู่นะเดี๋ยวแอดให้ดูข้อมูลเก่านิดนึง อ่าลืมจดนี้ให้ดู งวดที่แล้วออก เจ็ดศูนย์ศูนย์ ศูนย์มาติดที่บนด้วย ตรงนี้หลุดนะคะ ตรงนี้เข้านะ อ่าจดไว้งวดวันที่สิบหก เดือนสองหกแปด หน้าปกงวดนี้สี่กับห้าอีกแหละ สี่ห้าหนึ่ง ชนกันที่ห้านะจ๊ะ หมดเลอะมือเนี่ย อ่าต่อไปค่ะ ตัวเลขเยอะมากขวัญใจคนอยากรวยงวดนี้เด่นแปดกับสี่ เปิดพร้อมกันสองหน้าเลย ทิศอำ อ๋อ ตรงนี้อาจารย์เพียงใจนะคะสามสี่เจ็ดค่ะงวดนี้ ทิศอำเด่นสี่ตัวเดียว สอ ยอดนักคิดห้ากับเก้า อาจารย์ทิศจันทร์ค่ะ ตัวเลขเยอะมากเลยฝันเป็นจริงเนี่ย เลขท้ายสองตัวรัฐบาลเด่นสี่นะคะ อาจารย์ทิศจันทร์ ประธานใหญ่บอกเลขเหนือเด่นหกค่ะ หก รองเจ็ด ฟ้าใหม่ใจบุญตัวเดียวสี่นะคะสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดจ้า อาจารย์พลอยไหมสำหรับหลักร้อยหกเจ็ดสาม ดูดูงวดเก่าเขาก่อน ดูงวดเก่าก่อน อืม ถึงทิศอ่ำ หลักร้อยงวดที่แล้วก็หลุดนะ อ่า ปูขุนหารงวดที่แล้วให้เจ็ดนะคะ มีเจ็ดติดมาหลักร้อยบนเนื้อเข้าตัวรองนะจ๊ะ อาจารย์สุภโชค บุญจันทร์ ดาบสวัยเด่นห้ากับแปดจาวี่ บนให้สามสี่ล่างให้เจ็ดกับหก ฝั่งนี้ฝันเป็นจริงค่ะ หกบนเก้าลุยหก ให้หกรองเก้า โอ้ เอาหน้าที่สิบหกหน้าที่สิบเจ็ด เปิดสองหน้าเลยจะได้จบไวๆ อ้าวท้ายเล่ม ของฝันเป็นจริงงวดนี้ค่ะเจ็ดตัวเดียว ชุดสามตัวเจ็ดหกสามเม็ดเดียวเลยเด่นบน มีหกสามสี่เก้า หกหลักร้อยบนงวดนี้นะคะสองห้าเจ็ดแปดค่ะฝันเป็นจริง งวดที่แล้วก็หลุดนะ สี่ตัวเขาก็หลุด หลักร้อยงวดที่แล้วหลุดนะจ๊ะสองห้าหกหนึ่ง ไม่ได้เข้าทุกงวดนะคะ อาจารย์ธาตุทองแท้ให้วิ่งล่างสอง งวดที่แล้วให้วิ่งล่างห้า อืม งวดที่แล้วให้วิ่งล่างที่ห้านะคะงวดนี้ให้สองนะ งวดที่แล้วเข้า สองอะไรดี อ่าฝั่งนี้ค่ะ หนังสือผังเลขล็อก เด่นห้ากับสาม อ่าให้ก็ให้ห้ากับสามหมดนี้ ล็อกสำเร็จ อ้าวท้ายปกให้ดูนานนิดนึง อ่าจบการบรรยายเลขมงคลท้ายเล่มอีกมีให้ดูอีกนะคะ มงคลน่าจะงวดนี้หรือเปล่า อ่าสิบหกกุมภาเด่นสี่กับแปดค่ะงวดนี้เลขมงคลใครชอบ อ่า งวดที่แล้วให้เด่นแปดกับเจ็ดด้วยนะ เลขมงคลก็เข้าดีนะคะ สองตัวเขา ประมาณนี้ค่ะ จบการบรรยายหนังสือฝันเป็นจริงงวดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัย ถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ